มีแม้กระทั่งใน Roblox ครับทุกคนเกมนี้ <laughs> โห คือมีคนเอาไปรีเมคเยอะมากนะครับ ก็ มีใน Roblox มาแล้วด้วยนะครับ ขนาดที่เรา เล่นไปแล้วนะครับของที่เป็นไม่ใช่ของจริงนะ ที่เราโหลดกันมาเล่นนะครับ เป็นอารีเมคเนาะ ก็ มีอันนี้ก็มีอีกใน Roblox นะครับ ก็ถ้าทุกคนจะเห็นนะครับ ทุกคนเห็นได้เลยว่ามันถูกสร้างวันที่ 5 เดือนตุลาคมนี่เองนะครับ ก็เพิ่งสร้างมาไม่นานเนาะ ก็น่าจะช่วงที่แบบมันดังๆอยู่ไง แล้วก็อัปเดตเมื่อวันนี้เองนะครับ เอใช่ วันนี้นี่แหละมันเกมน่าจะอัปเดตวันนี้นะครับ ก็ผมเข้าไปทดลองเล่นบ้างแล้ว ก็ มาเรามาดูพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค มี global leaderboard ด้วยนะครับ โห อันดับ 30 คือ 3,000 นะ อันดับ 1 คือ 5,500 โอ้โห ทำกันยังไงเนี่ย ได้คะแนนแบบเหอสูงมากนะ เพราะว่าอย่างถ้าปกตินี่คือได้แค่แบบ 1,000 2,000 เองมั้งมา เราเข้าไปเล่นกันดีกว่า อ๋อ เป็นคล้ายๆกันครับ แต่ว่าเป็นแนวนอนเนาะ แล้วมีเพื่อนผมด้วยนะ เพื่อนผมเล่นให้ 1,300 ครับ มา ผมจำไม่ได้ว่าครั้งก่อนที่ผมเคยเล่นแล้วไม่ได้อัดคลิปเนี่ย ได้ประมาณไหนนะ แต่ก็ลองดูมา คลิกลงมาก่อน โห เรียงๆกันเลย ผมจะแบบคลิกแบบ หาพื้นที่มั่วๆไปก่อนละกันนะครับ วางแบบดันๆไปด้วย โอเค ดันแต่ว่า <laughs> โอเค ก็ดันอันนี้ไปเลย ดันได้ครับ ดันตรงนี้ด้วย โอเค ดันไป เรียบร้อยไป อู้ นี่อะไรอะ สาลี่เหรอ คล้ายๆสาลี่นะครับ หรือลูกแพรอะไรสักอย่าง น่าจะคล้ายๆเดิมเนาะ แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบพวก เขาเรียกอะไรอะ สไตล์นิดนึงนะครับ ก็คล้ายๆเดิมนี่แหละ คล้ายๆแบบของเดิมนะครับ ของเดิมหรือ ของ original โอเค ประมาณนี้ โอเค เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จังหวะนี้ รวมไป รวมไปอีก รวมไปสิ นี่ มันรวมผิดอัน แทนที่จะให้มันแบบรวมกับตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็รวมไกลให้ รวมไกล รวมกันให้กลายเป็นลูกท้อไปอ่ะ ลงมา ลงไหม ไม่ลง ก็ซ้ำลงไป ซ้ำแต่ก็ไม่ลงอยู่ดี โห ดู มันแบบ มัน สลับที่กันไปหมดเลยอ่ะ มันไม่ยอมอ่ะ มัน โห อ่ะ อย่างนี้ รวม รวม อู้ โอเค ได้แล้ว เอา ไอ้ติดลูกนี้ รวมรวม รวมไป โอเค อ่ะ โดนลูกท้อบ้าง มันพังแบบ <laughs> เตรียมตัว ฮึบ ไป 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 ไม่ไป ไปสิ โห ลงไป <laughs> ลงไป มันไม่ลงอ่ะ เรารวมอันนี้ก่อนก็ได้ครับ นี่ไงเห็นไหมมาแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม รวมตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน องุ่นไปอีก ส้ม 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 รวมไป สตรอเบอรี่ อ่ะ เดี๋ยวรวมตรงนี้ด้วย โอเค ส้ม ส้ม โอ้เนี่ย combo combo โอเค เยี่ยมเยี่ยม combo อีก combo ไปอีก รวมเข้าไป อ้าว วางผิดที่ <laughs> อ้าว โห ลืมรวมต่อไปอ่ะ ไม่เป็นไร นี่เดี๋ยว combo อีก มาแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน โอเค ก็ต่อตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค พอมาตรงนี้ โอเค ต่อไปก็อย่างนี้ double 2เลย เอา อ่ะ ใช้เชอรี่ดันไปก็ได้ ไม่ดัน อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ครับ combo อีก มา ตรงนี้อีก แต่ก็ ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว โอ้ my god โอ้โห ทุกคน เยี่ยม เยี่ยม ผมต้องมาเริ่มใหม่ครับ โอเค เอาใหม่ก็เอาใหม่ กลับมาจากจุดเดิมนะครับ ที่เราหลุดไป ไอ้เนี่ยสองอันเนี่ยสีส้มเนี่ยสองอันมันไม่ยอมชนกันสักที ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ฮึบ นี่ มาแล้ว มาแล้วครับ ลูกท้อสองอัน ครั้งที่เราได้สับปะรดไหมนะ จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> โอเค ก็อึ๊บ แล้วก็ไม่มีพื้นที่สำหรับวางอะไรอีกต่อไปละ วางเข้าไป โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม องุ่นเพียบครับทุกคน งั้นก็ใส่เข้ามาให้หมด แต่ <coughs> ได้อยู่แค่นี้ไม่เป็นไร องุ่นรวมองุ่นตรงนี้ อ่ะ มันไม่รวมกันนะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยอันต่อไปครับ รวมไป อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม ก็วางตรงนี้แล้วก็ใส่องุ่นตึ๊บ โอเค ส้มก็ใส่ โอเค เยี่ยม <laughs> โอ้โห กดดันมากครับทุกคน เสียวด้วยเนี่ยว่าเน็ตมันจะหลุดอีกไหม เพราะเน็ตผมก็ยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ แอปเปิล3ลูก อยู่คนละที่คนละทางกันเลย ไม่เป็นไร ทีนี้เราจะได้รวมกันแล้ว ฮึบ อึบ โอเค ลูกท้อ3ลูก แต่สับปะรดยังเป็น0 เป็นไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ my god ไม่เป็นไร เราจะเอาส้ม ไม่เป็นไร งั้นก็รวม รวม รวม เฮ้ย เดี๋ยว รวมกันสิ เอาจะตกไปอีก <laughs> ไม่เป็นไร เอานึกว่ามันรวมอะไร ไม่เป็นไร อันนี้แหละรวมได้ แต่ก็ไม่บังอันนี้ โอ้โห <laughs> งานหนักแล้วครับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวทิ้งองุ่นไว้ตรง ก็ยังจะเลี้ยวไปอีกเนาะ มารวม ไม่รวมอีกด้วย <laughs> รวมมานี่ก่อนละกันดูดีกว่านี่ไง สับปะรดลูกแรกเหลือเมลอนกับแตงโมครับแต่ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะได้ครับทุกคนจริงไหมจริงโอเคมาแล้วลูกท้ออยู่คนละฝั่งกัน มาอยู่ฝั่งเดียวกันเถอะขอร้องแต่ก็ไม่ยอมมาสักที <laughs> โหแล้วดูอยู่กันแบบอ่ะ อีตัวนี้มาบังอีก เอาเข้าไป <laughs> ไม่ได้แล้วโอ้ my god โอ้โอเคเรียบร้อย เรียบร้อย ลงไปลงไป อยู่คนละฝั่งอีกแล้วดันตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ โห ใส่ <laughs> ไม่ใส่ โอ้โห อ่ะรวมกันรวมกันนี่เฮ้ยใกล้จะได้แล้วโอ้ my god เราต้องรวมเจ้าส้มที่มันอยู่ข้างล่างหรือองุ่นก็ได้ที่อยู่ข้างล่างเอาให้ได้อะนี่เอาอันนี้ออกไปก่อนแต่ก็ไม่ออกรวมกัน ให้สับปะรดมันเข้ามาเข้าหากันนะครับต้องรวม โอ้ อ่ะ อะไรเนี่ยทำไมเป็นงี้ รวมกันนี่สับปะรดใกล้แล้วแต่ว่ามันโดนแอปเปิลบังอีกโอ้โห เอาไงดี โอเครวมกันแล้วครับตรงนี้เหลือต้องหาไอ้เนี่ยให้มัน อันเนี้ยไอ้ตัวลูกอะไรส้มๆเนี่ยให้มันลงมาข้างล่างให้ได้ ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนละกันอ่ะแล้วก็รวมกันตรงนี้โอเค ยัดเข้าไปก่อน <laughs> ยัดเข้าไปก่อนโอ้โหแล้วก็บังทางอันเนี้ยมันบังทางไม่เป็นไรงั้นก็ใส่เข้ามาตรงนี้แต่ ก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีครับ <laughs> ไม่ได้อะไรอยู่ดีอ้าวโอเคโอเคลงไปอีกเอาส้มตรงนี้ น่าจะกดตรงนี้เนาะมันได้แอปเปิลน่าจะรวมกับตรงนี้พอรวมกับตรงนี้แล้วก็น่าจะรวมกับสาลี่นะครับแต่ก็ไม่ได้สักทีรวมมานี่เหอะ รวม โอเคความสำเร็จอีกอย่างนึงทำไมต้องดีใจอะไรขนาดนั้นด้วย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเสียงผมเริ่มไปแล้ว <laughs> ก็ ส้ม ส้มขอร้องอ่ะอันนี้ละกันรวม ไม่รวมอีกนี่เนี่ยไปสิรวมรวมลงไป ไม่รวมสักทีเนาะต้องให้เอาอันใหม่มารวมอยู่ได้ <laughs> อันนี้อีกเข้าไปเข้าไปนี่ต้องแบบนี้เปิดทางสักหน่อยสับปะรดกับสับปะรดมันจะได้แบบพอรวมกันแล้วก็ได้เมลอนอีกอันนึงแล้วก็ได้แตงโมเลยโอ้โห วัด ลงไป <laughs> ไม่ลงอีกแล้ว <laughs> โอ้ my god รวมกับสักอันนึงเรียบร้อย รวมมาแล้วครับ ตรงนี้ แล้วก็เหลือตรงนี้ ตรงนี้ก็รวม ตรงนี้ เหลือส้มครับ ต้องรอส้มมาอีก โอ้โห ลงไป ลงไป โอเค ส้มมาแล้ว ส้มมา ฮึบ โอเค เยี่ยม มาแล้ว เริ่มมาครับ วันนี้เริ่มเหมือนจะมาดี แต่ก็สุดท้ายผมว่า ก็คงไม่รอดอยู่ดีนั่นแหละ จะรอดไหมก็ โอเค มันตกไปอีกแล้ว อ้าว บังส้มกันเองอีก ทับไปเลยก็ได้ ทับไปอีก <laughs> อันนี้ เอาออกไป โอเค ลูกท้อก็อยู่คนละฝั่ง เราต้องหาทางแบบแซะมันออกไปให้ได้ ต้องใช้คำว่าแซะเลย แซะออกไป อันนี้ โอเค พอได้อยู่ ก็ย้ายมาตรงนี้แล้วกัน โอเค เยี่ยม ทีนี้ก็เข้าแผน อึ๊บ โอเค ออกไป <laughs> เราต้องเอาไอ้เจ้าตัวตรงนี้ดันออกไปให้ได้อ่ะ อ่ะ มาตรงนี้ก่อน โอ้ my god สตรอเบอรี่อย่าเพิ่งรวมเลย เอาวางส้มไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เผื่อแบบได้ส้มมาอีกไง นี่ไงมาแล้ว มาแล้วรวมกัน <laughs> โอเค อุ๊ย ไกลแล้ว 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 มาตรงนี้ เอาสตรอเบอรี่มาก่อนครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ ใส่ ยัดลงไป อย่างนี้ <laughs> มาแล้ว โอ้โห เริ่มเต็มแล้วครับ ไม่น่ารอดแล้ว ดูมาดี แต่ก็สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดี ใส่เข้าไปอีก แอปเปิ้ล อยู่คนละทาง ไม่เป็นไร ใส่เข้ามาก็ได้ โอ้โห อันนี้ตันจริง ไม่มีทางไปแล้ว โอ้ รวม <laughs> อยู่คนละฝั่ง มาแล้ว มาแล้ว ไปสิ ไป โอ้โห แผนพังอีกแล้ว มันไม่ยอมอะ มันไม่มีตัวกันไว้อะ อ่ะ อย่างนี้ก่อนละกัน อ่ะ ส้มไปก่อน ทีนี้ก็รวมตรงนี้ให้กลายเป็นส้มได้ไหม รวมได้ไหม มัน รวมไม่ได้ โดนบังหมดแล้ว โอเค รวมตรงนี้ก่อนแล้วก็ได้ อ่ะ รวมอันนี้ให้เป็นแอปเปิล <laughs> โอเค รวมตรงนี้ ไม่ได้ โอ้ แล้วไปบังอันนี้ อ้าว เรียบร้อยครับทุกคน ไม่น่ารอดแล้ว <laughs> ไม่รอด ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว โอเค ยังได้ ยังได้ ไม่รอด แต่ก็ไม่รอด รวบ อ้าว เฮ้ย ทำไม มัน โอ้โห นิดเดียว โอ้ มาแล้ว เริ่มครับทุกคน แต่ก็เริ่มเต็มเหมือนกันนะ ก็น่าจะตาสุดท้ายสำหรับครั้งนี้แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ไหวแล้ว โอ้ มันยากมากนะครับเนี่ย โอ้โห แบบทุกคนก็ไปเล่นได้นะครับ ผมจะมีทิ้งลิงก์ไว้ใน อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ คำอธิบายใต้วิดีโอแล้วกันนะครับ ผมจะทิ้งไว้แล้วกันเนาะ แบบปกติอยู่แล้ว โห โอ้โห เอางี้เลยเหรอ <laughs> <laughs> ไม่รอด ไม่รอดครับ รวมไปก่อน มัน โห ดูเหมือนว่าตามเมื่อกี้นี้จะดีกว่านะ เอ้ย โอเค แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี ลงไป เออ แต่ อืม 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 เออ เออ โอ้โห 2,000 คะแนนพอดีเป๊ะ โอ้โห นิดเดียวเอง แต่ว่ามัน โห มันยากมากครับทุกคน มัน เออ มัน โอ้ my god